ก็บุญเงเอจ้าแล้เฮ้ยบุญไเจอเด็มันนักขัเลยเจอนักขันที่บอกนีณเจอหนังหนงเายงจ้าเขียนเรไว

พัยอ่ะข้างในมังกดดิัหยุ้มือโตมากวะต้อเมาเงี้ยดูเาโตนลมเปรครับรับเด็เนเนี่ขันง 하 <붘기> 시즈르히야. <붘기> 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 <붘기>

Thank mm -hmm. you.